ยังเป็นปัญหาอยู่เป็นประเด็น สงสัย ในแต่ละบุคคล ว่าการทำกฐินเนี่ยจำพรรษารูปสองรูปหรือสามรูปเนี่ย จัดกฐินได้ไหม อันนี้ หรือว่าเป็นอย่างไร ที่เห็นมาทำไมเขาทำได้ แต่มันทำได้อยู่แต่ เวลาเราไป มอบผ้าหรือญัตติก็ให้ไปทำที่ เสมาให้มีเสมานะญัตติแล้วก็มีอุโบสถก็ได้อย่างเงี้ย มันจึงจะสำเร็จ ถ้าเราทำได้ทำที่นั่นเลยไม่มีเสมามีอะไรก็คือทำมอบผ้ามอบได้อยู่แต่คนรับก็ไม่ได้บุญนะ ไม่ได้อานิสงส์ตรงนั้น เพราะว่า มันก็ไม่ถูกกับข้อกำหนดไว้ แต่ถ้ารับได้ไหมได้รับได้โยมก็ได้บุญไป แล้วก็ คนเราก็ถือว่าได้ตังไปสร้างไปทำ เก็บไว้ค่าไฟค่า สร้างวัดสร้างวาก็ถือว่าเป็นอย่างนั้นนะ พระก็ถือว่าได้แต่อานิสงส์การจำพรรษาก็พอแล้วก็คิดว่าอย่างนั้นเขาเลยว่าได้มั้ง แต่ ก็ไปศึกษาจากครูบาอาจารย์หลายรูปนะ ใน YouTube มาเขาก็ว่าได้หมดแหละ เขาก็ว่าได้นะ แต่มันขึ้นอยู่กับเจ้าภาพ ผู้มาทำกฐิน บางคนเขาก็กฐินใหญ่เขาจริงๆแล้วเขาอยากได้ที่นั่นเลยจำพรรษาที่นั่นเลยครบ5รูปเลยนะ เขาเอาให้มั่นใจไปเลย เขาเอาให้ครบ5รูปเลยนะ ที่จำพรรษาเขาจึงให้ นะ โดยอีกด้านหนึ่ง อีกมุมหนึ่งก็ จัดไปเห็นจัดหลายๆที่ทุกปีแหละเห็นมาหลายปีแล้วรูปเดียวก็จัดกฐินอย่างเงี้ย มันก็จัดได้ แล้วก็ บางคนก็ไม่ไปทำที่เสมา เห็นนะแต่เราก็ไม่เป็นพระ ผู้น้อยอยู่เราก็ไม่กล้าพูดนะก็มาเล่าสู่กันฟังกันแหละ ก็มาดูในคลิปในอะไรอาจารย์เขาพูดกันผู้ที่เขาเคยผ่านมาแล้วเขาก็เล่าสู่ฟังว่า มันไม่ได้ต้องไปเสมาทำที่เสมาเท่านั้นมอบผ้าที่เสมานะยติที่เสมา แต่อุปโลก อยู่กับที่ได้ศาลาหรือศาลาใหญ่ที่จัดงานนะอุปโลกได้ รูปหนึ่งรูปสอง ทีนี้ ที่เห็น บางวัดบางที่เขาก็ทำที่นั่นเลยนะ ยติที่นั่นเลยมอบผ้าที่นั่นเลยนะบางทีก็ไม่ได้ โมทนาด้วยไม่โมทนาด้วย ก็ถือว่า มันเป็นยังไงเนาะอันนี้ก็ ตามหลักสูตรที่ บัญญัติมามันก็ต้อง ให้มันครบสูตรเนาะ คือ ทำได้เหมือนกันแหละแต่อานิสงส์มันไม่ได้นะ แล้วก็ผ้า ก็จะ การมอบผ้าหรือว่าผู้ที่เราไปกิจนิมนต์เข้ามาเนี่ยให้ครบสงฆ์ครบห้า อันนั้นเขาไม่ได้บุญนะไม่ได้อานิสงส์ด้วยนะ เขาไม่ได้อานิสงส์ด้วย คนรับก็ เป็นกฐินฝ้ายเขาเรียกว่ากฐินฝ้ายไปเลยนะ เขาเรียกกฐินฝ้าย กฐินรวมทุนไว้ใช้จ่ายในวัดแค่นั้นแหละ แต่เอาตามหลัก เน้นๆเลยเพื่อความสบายใจเลยมันครบห้านะมันครบห้าเลย นะ แล้วก็ ยังมีหลายหลายที่อาตมาไปบางที่ก็เอาคานั้นเลยนะเอาแบบ ยติตรงนั้นเลยโยมก็นั่งอยู่ตรงนั้นเลยอย่างเงี้ย นะ มันไม่ถูกกับที่เขา วางไว้แผนเขาวางไว้คือว่าให้ไปในสิมในโบสถ์ในเขตสีมานะ ที่จะทำ ยติ มอบผ้าให้แก่ ผู้รับกฐินนะ มันก็ตามนั้น อันนี้ก็ในหน้านี้ก็ช่วงกฐินนะก็สรุปว่า รูปเดียว2รูป3รูปรับได้นะ แต่ก็มีเงื่อนไขนะ แต่ที่บริสุทธิ์ใจจริงด้วย 100% ด้วยครบ5ไปเลยนะวัดนั้นครบ5ไปเลย นะ สรุปแล้วก็ รับได้เหมือนกันนะ ก็มีเงื่อนไขนะไม่ครบ